สวัสดีผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ พบผมอีกแล้วลุงโป้ง กลับมาพบกันอีกแล้วกับ map Blue Lock Rivals แน่นอนว่าช่วงนี้ map Roblox ที่ทำให้ลุงโป้งติดงอมแงมที่สุดจะเป็น map ไหนไปไม่ได้ นอกจาก map Blue Lock Rivals หลายคนอาจจะงงว่าเอ้าลุงโป้งไปเล่น Blue Lock ตอนไหนนึกว่ากลายเป็นช่องเล่าเรื่องผีไปซะแล้ว แต่ต้องยอมรับเลยจริงๆนะครับผมว่าลุงโป้งเนี่ยติด map Blue Lock แบบสุดๆถ้าใครที่มาดู stream ของลุงโป้งเป็นประจำนะก็จะเห็นได้ว่าทุกวันนี้ถ้า stream เกม Roblox เมื่อไหร่นะครับผมเกมนั้นเนี่ยก็มักจะเป็นเกม Blue Lock อยู่เสมอถ้าถามว่าติดขนาดไหนนะครับผมก็คือตอนนี้เติมซื้อสไตล์สล็อตเพิ่มไป3อันแล้วนะ แต่นั่นมันไม่สำคัญนะครับผมเพราะว่าวันนี้สิ่งที่ลุงโป้งจะมาอวยแบบคมๆนั่นก็คือสไตล์หนึ่งในแบบนี้ที่บอกเลยว่าจวดจ๊าดถูกใจลุงโป้งมากเพราะหลังจากที่เล่นแบบนี้มันน่าจะครบอาทิตย์แล้วนะครับผมก็มีโอกาสได้ลองเล่นหลายสไตล์นะแต่สไตล์นี้ถือเป็นสไตล์ลูกรักของลุงโป้งเลยเพราะตั้งแต่ที่ได้มานะครับบอกเลยว่ายิงไม่หยุด สไตล์ที่ลุงโป้งกำลังพูดถึงอยู่นั่นก็คือสไตล์ King จริงจวย สไตล์ King หรือสไตล์ของบาโลนั่นเองนะครับผม เพราะเป็นสไตล์ที่ใช้ยิงได้และมี skill หลบที่พลิ้วไหวดุจสายน้ำที่ไหลออกมาจากก๊อกเวลาที่น้องๆแปรงฟันใครชอบสไตล์ไหนอะไรยังไงนะครับก็คอมเมนต์มาอวยสไตล์ที่ชอบกันได้ที่ใต้คลิปแต่ในคลิปนี้ลุงโป้งจะมาอวยสไตล์ King แบบคมๆมาดูกันว่าจะโหดสักแค่ไหนจะเป็น King จริงๆหรือ King จริงจวยไปดู มาครับผมขออย่างเดียวขอให้เพื่อนจ่ายบอลให้อย่างเดียวว่างครับเพื่อน ว่างครับ ว่าง โอ้ไม่มาทางนี้เลยครับผม ไป ว่างครับว่าง กดจ่ายก็เป็นนี่หว่าไป ยิง ไม่ทำให้เพื่อนผิดหวังอยู่แล้วโอ้ยโทษทีครับเพื่อน ทำให้เพื่อนผิดหวังไปแล้วเพื่อนจะกล้าจ่ายให้เราไหมโอ้เพื่อนยังใจดีจ่ายให้วะ เพื่อนให้โอกาสวะต้องใช้สูตรแล้วเพื่อนให้โอกาสแบบนี้ไม่ทำให้ผิดหวังครับไง โดนหลอกไปดิไงโอ้โหบอกแล้วไม่ทำให้เพื่อนผิดหวังอยู่แล้วครับผมขอโทษทีเมื่อกี้โอ้โหใครก็ได้หยุดผมทีดิผมหยุดตัวเองไม่ได้ว่ะ จ่ายได้กับเพื่อนลงตลอดลงตลอดผมหาช่องดีหาช่องดีครับผมคนหรือรีโมทไม่รู้หาช่องดีเกินอะไรวะมกไก่มกไก่ มกไก่ว่ะแล้วยังไงต่อจะมกไก่หรือมกไก่เดี๋ยวมาดูกันบอกแค่นี้แหละมาดิ นี่ไง ยังไงอุ้ยโดนกระแทกไหว มกไก่เหรออุ้ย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 โทษทีครับเพื่อนโทษทีครับ รู้สึกฉันจะทำให้เพื่อนของฉันผิดหวังหลายครั้งหลายคราแล้วแต่จะไม่ผิดหวังอีกต่อไป อะไรเพื่อนเอ้ยเพื่อนลงว่ะ เพื่อนลงแต่ผมไม่จ่ายอ่ะผมเอาเองอ่ะ ผมกินเองชงเองกินเองอ่ะโดนหลอก โดนหลอกอีกรอบอุ้ยไม่โดนหลอกแล้วว่ะมาดิ มาดิเชิงอะไรเชิงอะไร โดนคิงรวย โอ้ยเซฟได้รู้สึกโกทีมเขาจะเซฟดีนะแต่เหมือนจะเซฟสู้โกทีมเราไม่ได้ว่ะ อันนี้ทำอะไรเนี่ย อันนี้เพื่อนจะวิ่งไปไหนครับเนี่ยฮัลโหลเพื่อนเพื่อนวิ่งไปไหนครับเนี่ยฮัลโหล จ่ายได้ครับอย่าจ่ายให้เพื่อนที่วิ่งอยู่ก็พอ ไป โอ้โล่งขนาดนี้ วิ่งวิ่งยังไงยังไง โล่งขนาดนี้พี่ชาร์จพี่ยิงหลอกหนึ่งทีโดนหลอกอีกแล้วยังไงหลบขาหักยังไงหลอกอีกทียังไงยิงไม่ดีโอ้โหหลอก2ชั้น3ชั้นโอ้คนหรือหมูวะโดน3ชั้นน่ะ โอ้รอบนี้พี่ไม่วิ่งแล้วว่ะเพราะว่าอะไรรู้ป่ะเพราะพี่ยิงจนเหนื่อยไงน้องไปกันต่อครับผม ยาวๆ โอ้โหดูดิทีมผมเซฟดีจัดโกระดับโลกยังไงครับโกระดับโลก โอ้กูดูทรงกูว่าโกไม่จ่ายแล้วเออโกไม่จ่ายแล้วไป ให้เพื่อนได้เฉิดฉายหน่อย โอ้มีโซ่มาลังขาแต่หลังไม่อยู่ครับ หลังไม่อยู่ครับผมโซ่แตกโซ่ขาด ไปครับโกโชว์ให้ผมดูโชว์ให้โลกนี้ได้เห็น ว่าเป็นโกก็เลี้ยงมายิงได้ จัดไปเพื่อนผมหลีกทางให้แต่ผมรอซ้ำอยู่นะ โอ้โหเรียบร้อยไม่ต้องซ้ำครับผมระดับนี้จ่ายได้ครับจ่ายได้จ่ายได้โอ้โหดูดิมันต้องทีมเวิร์กอย่างนี้น้องจ่ายได้ก็จ่ายโอ้โหบางคนนี่แบบโดนลุม3ตัวยังไม่จ่ายเลยจะเชื่อ มาดิพี่เล็ง พี่เตรียมยิงนะ พี่เตรียมยิงนะอย่านะ อย่ามาใกล้ อย่ามาใกล้โอ้มีคนแย่งโอ้มีคนแย่ง โอ้นี่ไงมาแย่งเขา ไม่ไหวแล้วว่ะ เล่นไปเล่นมาเริ่มมีคนแย่งยิงว่ะรู้สึกไม่เฉิดฉายว่ะอยากเป็นพระเอกคนเดียวว่ะโอ้เล่นใหม่ดีกว่า มาครับผมต้นเกมเราก็เอากันเลย เจอสูตร เตะหลอกหนึ่งทีงงกระโดดทำไมกระโดดทำไมโอ้โหพี่ก็งงไงน้อง พี่หาท่าเต้นก่อนเดี๋ยวพี่เต้นแอคก่อนพี่เต้นแอคก่อนน้องโจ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 โอ้คือแบบว่าเล่นไปก็เจ็บคอไปงงว่ะเฮ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ยเพื่อนโดนแย่งโอ้ยโอ้ยเล่น King เหมือนกันเหรอ จะเป็น King จริงๆหรือ King จริงจวยเดี๋ยวมาดูกันน้อง โดนไปดิโอ้ยไม่โดนว่ะ เฮ้ยเขาเป็น King จริงๆหรือเปล่าวะโอ้ยโอ้ยโอ้ยไม่ได้ King จริงๆหรอ King จริงจวยนี่ดู King จริงๆดูไว้เป็นตัวอย่างอย่าหาว่าน้าสอนน้องโอ้โห เต้นอีกน้องเต้นอีกโจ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 โอ้โห ไม่ไหวแล้วครับผมไม่ใช่เล่นไม่ไหวนะเสียงกูเนี่ยไม่ไหวแล้ว มาครับ จ่ายได้ครับเพื่อนโอ้เพื่อนไม่จ่ายแล้วอย่างนี้ โอ้โหเพื่อนไม่จ่ายแล้วทรงนี้อย่าไปซื้อของที่ตลาดนะเขาแจ้งตำรวจจับไปนะไม่ชอบจ่ายอ่ะ โอ้โหยิงไปเท่าไหร่แล้ววะน่ะเอาหน่อยครับผม เอาหน่อย สไลด์โอ้โหขาหักว่ะเอ้ยไม่เป็นไรไหวครับ ไหวก็เพื่อนขอแค่จ่าย เพื่อนขอแค่จ่าย อีกลูกเดียวเนี่ยเกมจบขอเป็นคนปิดได้ไหม ขอเป็นคนปิดได้ไหมครับ วิ่งมาทำไมวิ่งมาทำไมขาหักไป ยิงขอเป็นคนปิดได้หรือไม่ โอ้ยน้องเอ้ย หยุดพิธีใครก็ได้หยุดพิธี ก็เป็นไงกันบ้างครับสำหรับคลิปเกม Blue Lock Rivals บอกเลยว่านี่ก็เป็นการทำคลิปยาวเกม Blue Lock ครั้งแรกของช่องลุงโป้งเลยนะครับ เพราะปกติเนี่ยถ้าคลิปแนวนี้เนี่ยก็น่าจะไปทำแบบมวยอะไรอย่างงี้นะ แต่ว่า map Blue Lock นี่ไม่เคยทำนะสำหรับคลิปยาวแบบนี้นะครับ นี่ก็เป็นคลิปแรกเลย ก็หวังว่าทุกคนจะชอบกันนะครับผมก็กดไลค์กันเยอะๆนะ จะได้มีคลิปใหม่ตามมาที่หลังนะครับผมแต่ตอนเนี้ยวางแผนทำคลิปต่อไปไว้แล้วสำหรับเกม Blue Lock นะครับ spoil อยู่ท้ายคลิปนะ จะเป็นคลิปของสไตล์ไหนหรือคลิปอะไร ไปรอลุ้นกันนะครับผม จุ๊บๆสุดท้ายลุงโป้งก็ขอขอบคุณสมาชิกชาวหลอนทุกท่าน ที่ให้การสนับสนุนค่าน้ำค่าไฟ เพื่อให้ลุงโป้งได้มีชีวิตเพื่อทำคลิปเลอะๆให้ทุกคนได้ดูต่อไป หากใครสนใจสมัครสมาชิกเพื่อเข้าร่วมชาวหลอนของเรา ก็สามารถกดสมัครได้ที่ปุ่มสมัครสมาชิก หรือคลิกลิงก์ที่ใต้ description ได้เลยนะครับ บอกเลยสิทธิพิเศษเพียบ และถ้าใครชอบนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับลุงโป้งด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อที่จะได้พลาดคลิปใหม่ของลุงโป้งด้วยสำหรับวันนี้ไปแล้วครับผม บ๊ายบาย